ค่ะในช่วงที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกออกมายังหน้าประลัมพิธีนะคะขอให้เราได้ลุกขึ้นยืนถวายราชสักการะถวายราชสดุดีแล้วก็ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบด้วยนะคะ ค่ะในช่วงนี้นะคะใกล้ที่ท่านประธานจะออกจากห้องรับรองนะคะเพื่อที่ถวายราชการแล้วขอให้ทุกท่านได้ยืนขึ้นเลยนะคะขอให้ทุกท่านได้ยืนขึ้นแล้วก็หันหน้าไปยังพระบรมฉายาลักษณ์เลยนะคะขอให้ทุกท่านได้ยืนขึ้นเลยค่ะ ค่ะและช่วงที่บทเพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้นขอให้เราเปล่งเสียงร้องพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ในช่วงนี้นะคะใกล้ที่ท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งคณะผู้จัดกิจกรรมพิเศษในวันนี้นะคะซึ่งประกอบไปด้วยท่านพลอากาศโทภักดีแสงชูโตรองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคุณธนินทร์ เจียรวนนท์คุณภัคพลงามลักษณ์และท่านอาจารย์สุริยันสุจริตพลวงศ์นะคะใกล้ที่จะถึงยังบริเวณประลัมพิธีแล้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่มีการถ่ายทอดสดทางช่องห้าแล้วก็ True Vision ภาพต่างๆจะปรากฏสู่สายตาพี่น้องประชาชนค่ะ